พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
มีปัญหาอะไรก็แก้ได้ ปัญหาเกิดใหม่ก็แก้ได้เพราะปัญหาแต่ละปัญหามีความสุขทุกข์ไม่เหมือนกันบางคนสุขทางเล่นการพนันกินเหล้าเมายาบางคนมีความสุขทางสงบ บางคนมีความสุขในการทำงาน บางคนมีความสุขในการร้องเพลงตามโฮเทล ตามร้านค้าแล้วแต่สุขของใคร แต่สุขนั้นมันจะเจือปนในความทุกข์แค่ไหนก็แล้วแต่สุขของใคร ได้เป็นได้อย่างไร เพราะความสุขนี้มันเกิดจากจิตใจของคนเอง เราชอบความสุขทางไหนบ้างล่ะ พระพุทธเจ้าสอนความสุขนี้อย่าเจือปนในความทุกข์ทำแล้วอย่าเดือดร้อน ทำแล้วอย่าเบียดเบียนตนทำแล้วก็อย่าไปเบียดเบียนคนอื่นเขาทำแล้วอย่าไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนจากประการใดชีวิตจะแจ่มใสใจก็สะอาด หมดจดเป็นสมาธิภาวนาได้ และสติก็ดีขึ้นก็ขอฝากนักปฏิบัติไปด้วยกำหนดให้มันได้ เสียใจก็กำหนด มันถึงจะมีสติดี ตัวคิดอะไรคิดมันฟุ้งซ่านถูกใจกำหนดเสียใหม่ คิดหนอคิดหนอเดี๋ยวก็คิดออกมาก็เขียนบันทึกไว้ มันเป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายเองแต่ต้องกว่าจะจิตสงบมันยาก เพราะจิตเป็นธรรมชาติต้องคิดอ่านอารมณ์รับรู้อารมณ์ไม่ได้ถึงเวลามันเชื่อประทึกเสียง มันก็หลักละเดี๋ยวแลอยากคิดอะไรจะให้มันอยู่ที่มันคงจะอยู่ยาก ตั้งปัญหาขึ้น คือเราต้องการสติกำหนดว่ามันจะคิดไปเรื่องอะไรก็ตามไปกำหนด ตามรู้ตามเห็นตามเป็นพยานหลักฐานจะคิดดีหรือคิดชั่วตั้งสติเข้าไว้ เดี๋ยวก็ความชั่วความดีมันจะมาบอกเราว่าคิดนั้นมันไม่ถูกต้องเปลี่ยนแปลงสมัย ควรจะใช้แนวชีวิตใหม่ ชีวิตนี้ก็จะแจ่มใสเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรต่อไปอนาคต วันข้างหน้าต่อไปจะเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติธรรมของท่านมาก เดินจงกรมพยายามเดินช้าๆเหมือนคนจะตายท่านจะมีสติเองเป็นการฝึกเป็นการปฏิบัติ การนั่งเดินแล้วก็นั่งกำหนดท้องพองหนอยุบหนอให้มันชัดเจน ให้มันได้หลักให้มันได้ปฏิบัติให้มันได้กำหนดปัจจุบันจะไปอดีตจะไปอนาคตเดี๋ยวจะไม่ปรารภธรรม เดี๋ยวธรรมะจะไม่เกิดกับตัวท่านแต่ประการใด จะได้จากสิ่งเหลวไหลติดตัวไป
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง